สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการ QCC และสวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆคน กลุ่มซีไรต์สังกัด IOWT กาซีมีความยินดีนำเสนอผลงาน กิจกรรมเพิ่มผลผลิตปี 2557 เรื่อง ลดปริมาณการใช้โพลิเมอร์ที่ Filter Belt Press Waste 4 คำขวัญกลุ่มเพื่อคุณภาพคนเพื่อคุณภาพน้ำเพื่อคุณภาพชีวิต บริษัท IRPC จำกัด มหาชนตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ดำเนินธุรกิจประเภทปิโตรเลียมและปิโตรเคมีครบวงจร มีคุณสุกิจสุรบถโสพลเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณบรรจงรัตนไตรศรีเป็นผู้จัดการส่วน วิสัย สมาชิกกลุ่มมีทั้งหมด 9 คน อายุเฉลี่ย 34.8 ปี อายุงานเฉลี่ย 13.8 ปี วุฒิการศึกษา ปวส ถึงปริญญาตรี ขอแนะนำหน่วยบำบัดน้ำเสียนะครับ หน่วยบำบัดน้ำเสียที่ 1 รับน้ำเสียมาจากกลุ่ม petrochemical plant ผ่านกระบวนการทางเคมีเข้าสู่กระบวนการบำบัดทางชีวภาพที่ waste 1และ waste 4/1 ตามลำดับ หลังจากนั้นจะถูกส่งกลับมาที่บ่อน้ำทิ้ง waste 1และปล่อยลงสู่ทะเล โดยมีเครื่อง COD ออนไลน์ตรวจเช็คสภาพน้ำทิ้งตลอดเวลา หน่วยบำบัดน้ำเสียที่ 2 รับน้ำเสียมาจากกลุ่ม petroleum plant ผ่านกระบวนการบำบัดทางเคมีเข้าสู่กระบวนการบำบัดทางชีวภาพที่ waste 2และ waste 4/2 ตามลำดับ ก่อนส่งกลับมาที่บ่อน้ำทิ้ง waste 2และปล่อยลงสู่ทะเลโดยมีเครื่อง COD ออนไลน์ตรวจเช็คสภาพน้ำทิ้งเช่นเดียวกัน หน่วยบำบัดน้ำเสียที่ 3 รับน้ำเสียมาจากฝั่ง IP โรงงาน Lube Base Oil Plant ผ่านกระบวนการบำบัดทางเคมี ส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดทางชีวภาพ และปล่อยลงสู่ Buffer Zone and Water Reuse อธิบายคำศัพท์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมนะครับ Filter Belt Press เครื่องรีดตะกอนค่า pH ค่าความเป็นกรดด่าง ค่า TSS ค่าของแข็งแขวนลอยในน้ำ ค่า COD ค่าปริมาณสารอินทรีย์ในน้ำเสีย ถัง thickener ถังเก็บตะกอนเข้มข้น บ่อไบโอ ถังเติมอากาศ FBI 30 การตรวจเช็คสภาพตะกอนสลัด 30 นาที Exit การนำตะกอนส่วนเกินออกจากระบบ ระบบบำบัดน้ำเสียที่ Waste Water Treatment 4 ทำหน้าที่รับน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดมาแล้วจาก waste 1และ waste 2เข้าสู่ระบบบำบัดทางชีวภาพ จากนั้นน้ำที่ตกตะกอนแล้วจะถูกนำไปสู่ระบบการกรองแบบไส้กรอง UF Membrane น้ำที่ทั้งหมดที่ผ่านการกรองแล้วจะถูกส่งกลับไปยังบ่อน้ำทิ้ง waste 1และ waste 2 หน้าที่ของสมาชิกกลุ่มควบคุมระบบบำบัดน้ำเสียตรวจสอบเครื่องจักรเตรียมสารเคมีและเดินเครื่องรีดตะกอนสลัด การ run filter belt press ที่ waste 4นะครับ sludge เข้มข้นจากถังตกตะกอน waste 4และ sludge เข้มข้นจากถังตกตะกอน waste 2จะนำเข้าสู่ถัง thickener และใช้ไดอะแฟรมปั๊มสูบเข้าที่ sludge mixing tank โดยการเติม capillary เพื่อให้น้ำกับตะกอนแยกออกจากกันและให้มีตะกอนใหญ่ขึ้น ก่อนจะถูกส่งเข้าสู่ filter belt press เพื่อทำการแยกตะกอนกากตะกอนที่ได้จะถูกส่งไปกำจัดต่อไปนะครับ หลักในการคัดเลือกปัญหาทางกลุ่มได้นำนโยบายบริษัทที่จะมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของพนักงานและการนำเครื่องมือเพิ่มผลผลิตมาปรับปรุงพัฒนาให้สามารถปฏิบัติงานได้บรรลุตามเป้าหมายของหน่วยงานครับ
การคัดเลือกปัญหานะครับ ปัญหาข้อที่ 1 คือปัญหาค่า pH ที่บ่อ Bio 4/1 สูง จากการเก็บข้อมูลจากบนแลบนะครับ ผลกระทบที่ได้รับจากปัญหาคือข้อ 1ทำให้เชื้อจุลินทรีย์ตายลอย ข้อ 2 คือทำให้มาตรฐานน้ำทิ้งต่ำลงนะครับ ปัญหาที่ 2 คือปัญหาค่า TSS ที่บ่อ Bio 4/1 สูง จากการเก็บข้อมูลจากบนแลบนะครับ ผลกระทบที่ได้รับจากปัญหาคือ 1ทำให้มีผลต่อเชื้อจุลินทรีย์ตายหรือลอยครับ ข้อ 2 คือทำให้มีตะกอนตกค้างในระบบเพิ่มมากขึ้น ปัญหาข้อที่ 3 คือปัญหาการใช้โพลิเมอร์ที่ใช้ run filter belt press waste 4สูงนะครับ จากการเก็บข้อมูล จากการใช้แต่ละ unit นะครับ ผลกระทบที่ได้รับจากปัญหาคือสิ้นเปลืองปริมาณการใช้สารเคมีโพลิเมอร์ส่งผลให้มีการจัดซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาตรการการคัดเลือกปัญหาครับ ทางกลุ่มได้จัดระดับความสำคัญของปัญหาครับ โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติงาน ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การแก้ปัญหาได้เอง แล้วก็การสูญเสียเงินเป็นเงินต่อปีครับสำรวจสภาพปัญหาครับของปัญหานะครับ unit ที่มีการใช้โพลิเมอร์มีทั้งหมดอยู่ 5 unit ด้วยกันครับ คือ Pre-treat Waste 1 นะครับ แล้วก็ Filter Belt Press Waste 1 Pre-treat PWTU Decanter PWTU แล้วก็ Filter Belt Press Waste 4 นะครับ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนา 57 ครับ พบว่าการใช้โพลิเมอร์ในการ run filter belt press ที่ waste 4 สูงนะครับ ทางกลุ่มจึงนำมาแก้ไขนะครับ มูลเหตุและแรงจูงใจครับ นโยบายเพื่อสนองนโยบายของบริษัท Environment เพื่อลดการสะสมของกลิ่นที่บ่อ thickener Cost แผนกสูญเสียการซื้อสารเคมีในการใช้งานนะครับ ทั้งหมด 171,000 บาท แล้วก็สูญเสียเงินที่ซื้อโพลิเมอร์ในการ run filter belt press 415,917 บาทนะครับ Safety and Moral สลัดหกเลอะออกนอกพื้นที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการทำงานได้นะครับ เป็นกราฟแสดงข้อมูลการก่อนการแก้ไขนะครับ เป็นการหาค่าโพลิเมอร์โดยเฉลี่ยต่อสลัด1คิวนะครับ ข้อมูลการใช้โพลิเมอร์ในการ run filter bed press 4โดยการนำจำนวนการใช้ทั้งหมดของแต่ละเดือน มาหาค่าเฉลี่ยนะครับ ต่อปริมาณสลัด1คิวนะครับ เป้าหมายของกิจกรรมครับทางกลุ่มได้กำหนดเป้าหมายของการทำกิจกรรมครั้งนี้คือ ลดปริมาณการใช้โพลิเมอร์ ที่ใช้ run filter bed press นะครับ ให้ได้เท่ากับค่าต่ำสุดที่เคยทำได้คือโพลิเมอร์ไม่เกิน 0.6 กิโลกรัมต่อสลัด1คิวนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายการทำกิจกรรมครั้งนี้คือลดปริมาณการใช้โพลิเมอร์ ลง จาก 0.6 กิโลต่อสลัด1คิวให้ได้ต่ำ ให้ค่าต่ำสุดมากกว่าที่เคยทำได้นะครับ แผนการดำเนินกิจกรรมครับทางกลุ่มดำเนินกิจกรรมมาทั้งหมด 5 เดือน ตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนกรกฎาคม มีการประชุมทั้งหมด 10 ครั้ง ครั้งละ 1 ชั่วโมงนะครับ สมาชิกเข้าประชุมทั้งหมด 78% ครับ
ครับวิเคราะห์สาเหตุปัญหาด้วย RT diagram YY chart ได้สาเหตุทั้งหมด 5 สาเหตุนะครับ การคัดเลือกสาเหตุไปพิสูจน์ครับเราใช้ทฤษฎี 3 จริงครับคือเหตุการณ์จริงแล้วก็สถานที่จริงแล้วก็ข้อมูลจริงครับ สาเหตุหลักคือสลัดจับตัวไม่ดีครับสำรวจหน้างานพบว่าการเปิดลมเป่าถัง thickener ขณะ run filter bed press กับปิดนี่มัน ได้เนื้อสลัดต่างกันคือปิดเราจะได้มากกว่าครับ ทางกลุ่มสรุปว่าจริงครับ แล้วก็สาเหตุหลักสลัดจับตัวไม่ดีครับคือสาเหตุย่อยที่ 2 คือไม่มีการสาธิตสลัดครับสำรวจหน้างานพบว่าขณะ run filter bed press เนี่ย pH มีค่าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็ทำการทดลองผลการทดลองพบว่าเป็นจริงครับ แล้วก็สาเหตุหลักการสูญเสียที่เกิดจากการเตรียมโพลิเมอร์ครับคืออุปกรณ์เตรียมโพลิเมอร์ไม่ได้มาตรฐานครับก็สำรวจหน้างานพบว่าปัจจุบันไม่มี สเกลบอกน้ำหนักปริมาตรการเตรียมสารเคมีครับทางกลุ่มจึงทำการทดลองแล้วก็ได้ค่ามาสรุปว่าเป็นจริงครับ แล้วก็สาเหตุหลักสภาพเครื่องจักรไม่สมบูรณ์ครับคือประสิทธิภาพการทำงานของ feed ปั๊มโพลิเมอร์ครับคือเนื่องจากสภาพปัจจุบันนี้ไม่มีการทดสอบเลยครับว่าประสิทธิภาพการทำงานเป็นไงทางกลุ่มจึงทำการทดลองและจับเวลาแล้วก็หาค่าปรากฏว่าค่ายังอยู่ในมาตรฐานครับทางกลุ่มจึงสรุปว่าไม่จริงครับ แล้วก็สาเหตุหลักสภาพเครื่องจักรไม่สมบูรณ์ครับเซ็นเซอร์ชำรุดครับ จากการสำรวจหน้างานพบว่าการทำงานของเซ็นเซอร์นี่ทำงานไม่ได้ตามประสิทธิภาพครับคือทำงานไม่ทำงานครับทางกลุ่มทำการทดลองแล้วก็ปรากฏว่าเซ็นเซอร์หยุดทำงานเนี่ย filter bed press นี่ จะหยุดทำงานครับด้วยแต่ปั๊มโพลิเมอร์นะครับปั๊มไดอะแฟรมนี่ยังทำงานอยู่ครับทำให้สิ้นเปลืองโพลิเมอร์ทางกลุ่มจึงสรุปว่าจริงครับ
ครับทางกลุ่มได้ประชุมเพื่อระดมสมองในการหาวิธีแก้ไขนะครับ โดยใช้วิธี How How Chart นะครับ การแก้ไขปัญหา ลำดับที่1นะครับ การเป่าลมถัง thickener นะครับ วิธีการแก้ไขคือทำการปิดลมที่เป่าถัง thickener ในขณะที่ทำการ run filter belt press นะครับ ผลจากการแก้ไข 1 หลังจากการแก้ไขปัญหาพบว่าการปิดลมเป่าถัง thickener ขณะ run filter belt press ทำให้ได้เนื้อ sludge มากกว่าการเปิดลมนะครับ ต่อไปสาเหตุที่2นะครับ ไม่มีการ jar test sludge นะครับ วิธีการแก้ไขคือเก็บตัวอย่าง sludge ที่จะนำมา run filter belt press นะครับ 2ทำการเช็คค่า pH ของ sludge เพื่อหาค่า pH ที่แน่นอน จากนั้นทำการ jar test sludge นะครับ ผลการแก้ไขนะครับ 1 sludge จับตัวได้ดีขึ้นนะครับ 2 run filter belt press ได้กาก sludge มากขึ้น วัดผลเปรียบเทียบก่อนทำหลังทำนะครับ ก่อนทำจะได้เนื้อ sludge น้อยครับ หลังทำจะได้เนื้อ sludge มากขึ้นครับ ต่อไปเป็นสาเหตุที่3นะครับ วิธีการแก้ไขสาเหตุที่3นะครับ อุปกรณ์การเตรียมโพลิเมอร์ไม่ได้มาตรฐานนะครับ วิธีการแก้ไขคือนำบีกเกอร์มาชั่งน้ำหนักเพื่อหาค่าที่แท้จริง 2 จะทำสเกลบอกน้ำหนักบีกเกอร์ที่ใช้ในการตักโพลิเมอร์นะครับ ผลการแก้ไขคือรู้น้ำหนักที่แท้จริงของบีกเกอร์ที่จะนำมาเตรียมโพลิเมอร์นะครับ 2 คือลดปัญหาการสิ้นเปลืองโพลิเมอร์เกิดจากการหก เปรียบเทียบการทำหลังทำนะครับ หลังจากทำการแก้ไขโดยการทำสเกลบอกน้ำหนักที่แท้จริงทำให้ลดการสูญเสียโพลิเมอร์ที่เตรียมลงจากครั้งละ 1.2 กิโลเหลือครั้งละ 1 กิโลครับ ต่อไปเป็นสาเหตุที่ 4 นะครับ ตัวเซนเซอร์ของ filter belt press ชำรุดนะครับ วิธีการแก้ไขคือออก notice ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาซ่อมแซมนะครับ ผลการแก้ไขคือตัวเซนเซอร์แล้วก็ปั๊มโพลิเมอร์ปั๊มไดอะแฟรมปั๊มกลับมา run auto ได้ตามปกติสาเหตุที่2ไอ้ปัญ
ข้อมูลหลังการแก้ไขนะครับ กราฟแสดงค่าการใช้โพลิเมอร์ การหาค่าความสูญเสียของโพลิเมอร์โดยเฉลี่ยต่อสลัด1คิวนะครับ ข้อมูลการใช้โพลิเมอร์ทั้งเดือนต่อสลัดทั้งเดือนนะครับ ได้แก่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคมนะครับ จากการเก็บข้อมูลการใช้โพลิเมอร์ในการ run filter belt press wave 4นะครับ หลังการแก้ไขโดยการนำจำนวนการใช้ทั้งหมดของแต่ละเดือนมาหาค่าเฉลี่ย โดยการหาค่าการใช้ต่ำสุดของโพลิเมอร์ต่อปริมาณสลัด1คิวนะครับ สรุปผลทางตรงนะครับ เทียบกับเป้าหมาย ทางกลุ่มสามารถลดปริมาณการใช้โพลิเมอร์ที่ใช้ Run Filter Belt Press Wave 4 ลงจากเฉลี่ย 600 กรัมต่อสลัด 1 คิวนะครับ เหลือ 380 กรัมต่อสลัด 1 คิวนะครับ หรือลดลง 37% เปรียบเทียบก่อนการแก้ไขมีการใช้โพลิเมอร์ 4.8 กิโลต่อวัน หรือ ลดลงเหลือ 3 กิโลต่อวันนะครับ และทางกลุ่มสามารถทำได้ภายในระยะเวลาตามแผนคือไม่เกิน 6 เดือนนะครับ สรุปผลทางอ้อมนะครับ สนองนโยบายของแผนกและบริษัทเกี่ยวกับน้ำทิ้งของโรงงานให้ผ่านเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะครับ ขอจากผลการดำเนินกิจกรรม QCC ทำให้ทางกลุ่มพบว่า สามารถลดปริมาณโพลิเมอร์ได้ 37% คิดเป็น cost 7,740 บาทต่อเดือน หรือ 92,880 บาทต่อปี Development ลดการเกิดกลิ่นที่บ่อติ๊กลดลง Safety and Moral จำนวนการหกเลอะของสลัดลดลง ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ ปัญหาและอุปสรรคนะครับ 1 หน่วยงานในแผนกอยู่ห่างกันทำให้การประชุมและการแก้ไขปัญหาทำได้ลำบากนะครับ แนวทางการแก้ไขวางแผน เวลาและแจ้งกำหนดการผู้ที่เกี่ยวข้องล่วงหน้านะครับ 2 อุปกรณ์ เครื่องมือจาเทปไม่ครบ แก้ไขคือวางแผนและแจ้งกำหนดการซื้อล่วงหน้า 3 งานที่ต้องรอการแก้ไขเครื่องจักรบางตัวเช่น Sensor Filter Wellhead แก้ไขคือทาง plant ออก notice งานที่ต้องมีการแก้ไขด่วนนะครับ ตามผลการแก้ไขนะครับ ทางกลุ่มได้ใช้ 5W1H นะครับในการแก้ไขปัญหานะครับ หลังจาก หาสาเหตุและแก้ไขปัญหานะครับ ทางกลุ่มเพื่อความเป็นระเบียบ เรียบร้อยและสร้างแนวทางในการปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวนะครับ ก็ได้ทางกลุ่มได้กำหนดมาตรการในการเตรียมโพลิเมอร์ที่ใช้ใน Run Filter Well Press นะครับ กิจกรรมเรื่องต่อไปนะครับ ทางกลุ่มได้คัดเลือกปัญหาและหัวข้อกิจกรรม ที่มีคะแนนลำดับถัดไปนะครับ คือเรื่องปริมาณค่า pH ที่บ่อ Bio 4/1 สูงนะครับ ทางกลุ่มซีไลท์ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
นะครับอันนี้ ตกลง ทำแล้วบรรลุเป้าหมายไหมครับ อันนี้กลุ่มทางกลุ่มบรรลุเป้าหมายไหม
บรรลุครับเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายว่าจากที่เราเคยเก็บข้อมูลและทำได้เนี่ย คือ 0.6 กิโลกรัมหรือ 6 กรัมต่อสลัด 1 คิว ซึ่ง เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับเราบอกว่าจะทำให้ได้ต่ำกว่านี้นะครับซึ่งหลังจากการแก้ไขแล้ว สิ่งที่เราได้คือเราสามารถลดได้ถึง 0.38 กิโลกรัมหรือ 380 กรัมต่อสลัด 1 คิวครับ
ก็คือ ถ้าต่ำกว่า 0.6 ก็บรรลุแล้ว
ใช่ครับ
จริงๆเป้าหมายเราต้องกำหนดให้ชัดเจนนะ ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ของก่อนการแก้ไขคือ 0.6 นะครับแล้วเดี๋ยว เวลาเราทำมาเนี่ยมันก็จะสรุปผลในตอนท้ายเทียบกับเป้าหมายแล้วมันก็จะมีว่าดีขึ้น กว่าเป้าหมาย หรือว่าเท่ากับเป้าหมายนะครับถ้าเราไม่กำหนดเป้าหมายเราไปเขียนค่าต่ำสุดมากกว่าอย่างเงี้ย นะครับมันก็ไม่ชัดเจนนะว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะครับ นะแล้วก็ เพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่าต่ำกว่าบางทีอาจจะทำแค่กิจกรรมเดียวก็บรรลุแล้วนี่เพราะว่าเราก็ต่ำกว่าถูกปะ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำไปหลายๆอันนะครับ นะแล้วไม่งั้นถ้าอย่างเงี้ยมันก็ ใน QC เนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่า เราจะไม่รู้ว่าเราจะทำไปแค่ไหน ถูกปะเพราะอันนี้มันก็ลดครั้งแรกก็ลดไปแล้วถูกไหม เราหาสาเหตุ ตั้งหลายสาเหตุนะ 4-5 สาเหตุนะครับเราก็ทำไปแล้วนะครับแต่ละสาเหตุก็ทำไปมันก็ลดอันนี้จะต้องทำอีกหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ามันไม่ได้กำหนดเป้าหมายอันนี้ก็ฝากไว้นะลองไปกำหนดดูให้มีความท้าทายสักเท่าไหร่นะก็กำหนดดู นะแต่ทางกลุ่มก็ นะก็มีการ มีข้อมูลนะครับ เห็นไหมว่าทำจริงนะ ของเราทำของเรากันเองใช่ไหมครับทางกลุ่ม แล้วก็การ present นี่เข้าแถว present เลยนะ ผลัดกันพูดนะตั้งเวลาแล้วก็ นะมีพูดนะครับตอนนี้ มีคำถามหน้า ฝากนิดนึงครับหน้า22นะครับ หน้า24ครับหน้า24คือไม่ใช่ มันมีหน้าเดี๋ยวนะ ขอโทษทีหน้า30ครับ เราเซ็นเซอร์ชำรุดเนี่ย เราแก้ไขไหม เราได้แก้ไขไหมครับ แก้ไขยังไงครับอันนี้
คือถ้าหลักๆตอนนี้วิธีการแก้ไขคือเราจะออก notice ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบตัวเซ็นเซอร์ของเรามาดูแลอย่างเดียวครับ
คืออย่างนี้ คือพอผมมองไปในรายละเอียดนะครับ เราบอกว่า นะครับบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเซ็นเซอร์หยุดทำงานเราบอกว่าผู้ปฏิบัติงานเลื่อนอบรมใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ระดับความเสี่ยงอ่ะเราบอกว่ามีความเสี่ยงเล็กน้อย ระดับความเสี่ยงหนึ่งนี่คือผมไม่รู้หนึ่งก็มากมากหรือน้อย แล้วเราคิดยังไง มันคำนวณกันมายังไง มันมีโอกาสความรุนแรงผลลัพธ์ใช่ป่ะ แล้วไประดับความเสี่ยงหนึ่งอันเนี้ย มันมีเกณฑ์มาทำอะไรกันมาคูณกันหรือมันยังไงอันนี้ต้องชัดเจนนะ แล้วมันได้หนึ่งแล้วตกลงหนึ่งเนี่ยมันมากหรือมันน้อย
ครับ
มากหรือน้อยครับนี่
น้อยครับ
น้อยเหรอ ผู้ปฏิบัติงานลื่นหกล้มกระแทกพื้นนะ ฝากไว้นะ โอเคครับ
ก็อย่าลืมตรวจสอบค่า COD ที่ได้ที่ได้คุณภาพด้วยนะครับ โอเคครับที่ทำโอเคนะเนี่ยเดี๋ยวทำลดปริมาณของโพลิเมอร์ได้ แต่ปัญหาคุณภาพของเรายังไม่โอเค ก็แค่เพิ่มในส่วนของการตรวจสอบคุณภาพที่ได้เป้าหมาย ไป แล้วก็ มาตรฐานในการตรวจสอบเพื่อให้ได้คุณภาพตามเป้าหมายนะครับ ว่าไอ้คุณภาพที่ได้เนี่ยมันโอเค หลังจากนี้ 3 เดือน 5 เดือนอะไรก็ว่าไปคิดว่าน่าจะถึงจุดประสงค์ได้ ไม่ยาก ก็คงไม่ได้แค่นี้นะ ที่เหลือก็ทำให้ดี มีการตรวจสอบตัว เรียกว่าสาเหตุที่ยังคิดว่าอยู่ในสมมติฐานด้วยนะ ก็มีการให้ตัวเลขค่าเป้าหมายมาเปรียบเทียบแล้วก็ทำเกณฑ์มา นะครับ เพื่อจะได้control ไปในแต่ละสาเหตุ นะครับ โดยเฉพาะก็สาเหตุ ที่ว่าเนี่ยถ้าดักจับดีสลัดจะเป็นแล้วนะ ต้องเป็นลักษณะแบบไหนฮะเวลาเข้าไป เช็ค ต้องหนืดยังไง หนืดมาก หนืดน้อย ได้โพลิเมอร์ที่ต้องการ
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ที่ต้องโหลด
ของสลัดที่จับดีอะครับ
ยังไงดี มันยังมีความคลุมเครืออยู่เล็กน้อยว่าเรามีเกณฑ์การจับ
คือถ้าเกิดสลัดที่จับดีจะต้องออกมาเป็นเนื้อเดียวกันในฝั่งด้านขอบมือเนื้อเดียวกันนะครับถ้าสลัดที่ออกมาแล้วมีน้ำเป็นส่วนผสมเยอะ ก็จะมีน้ำด้วยสลัดด้วยแต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นก็คือสลัดจะเป็นสลัดล้วนๆเลยจะมีการเมื่อเข้าผ้า filter bed press แล้วจะมีการแยกน้ำออกทันทีเลย
กลายเป็นเค้กไป
ใช่ครับ
โอเคงั้นถ้าโพลิเมอร์ที่มัน ที่เหมาะสมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีการเข้าไปตรวจสอบ งั้นมาตรฐานของเราเนี่ยในหน้าสุดท้ายก็น่าจะเป็นมาตรฐานในการที่จะเข้าไปเช็คด้วยป่ะ คือเรามีมาตรการในการ แก้ไขที่ดีละ ป้องกันที่ดีละ ก็อยากไปดูในเรื่องของมาตรฐานในการที่จะดูด้วย
ครับผม
เพราะบางทีมันไม่แน่หรอก ปริมาณของ ตัว เป็นน้ำเสียมันอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละวันใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องมีการตรวจเช็ค นะครับ ซึ่งผมเน้นค่า COD นะครับ ซึ่งมันจะต้องเป็น Flow ที่มันเข้าและออก ได้เป้าคุณภาพเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับอาจจะลืมเรื่องสำคัญไป นะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการค่ะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มซีไรต์อีกครั้งหนึ่งค่ะ